สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาของพญาปุริสาทที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสี่บริวารของท้าวเวสสุวรรณนะฮะซึ่งขณะนี้เนี่ยก็เป็นกระแสในวงการพระเครื่องวัตถุมงคลนะฮะและล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ได้มีการบวงสรวงที่วัดจุฬามณีหลังวันปีใหม่ไม่นานมานี้เองครับเนื่องจากมีท่านผู้ชมเนี่ยทักมาทาง inbox กับเพจ Facebook ว่าอยากทราบตำนานของพญาปุริสาทตนนี้ว่ามีบทบาทในพุทธศาสนาอย่างไรบ้างวันนี้ก็เอาตำนานจากพญาปุริสาทมาฝากท่านผู้ชมกันครับสิ่งที่น่าแปลกสำหรับพญาปุริสาทนี้นั่นเพราะประติมานของยักษ์ตัวนี้เนี่ยมีทั้งที่เป็นเทพนรสิงห์ในความเชื่อพม่าและเรียกว่าพญาปุริสาทเทพนรสิงห์ซึ่งเรามักเห็นเทพนรสิงห์ได้ในทางเหนือแบบล้านนาอีกแบบเนี่ยก็เรียกว่าพญาปุริสาทกินผีมีรูปร่างเป็นยักษ์ถือดาบสองเล่มซึ่งวัตถุมงคลบางรุ่นเนี่ยก็คล้ายกับสฟิงค์ไปแล้วนั่งเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณแล้วแต่ว่าศิลปินจะออกแบบอย่างไรนะครับส่วนทรงนรสิงห์โดยครูบาจันทร์วัดน้ำแป้งเรียกว่าพญาปุริสาทกินผีเช่นกันครับเรื่องราวของยักษ์กินผีเนี่ยเป็นความเชื่อดั้งเดิมของทางเหนืออยู่แล้วเพราะคนล้านนาเนี่ยบูชาผีเมื่อการเข้ามาของพุทธศาสนาก็เลยมีการแต่งนิทานขึ้นเพื่อประนีประนอมทางความเชื่อของคนนับถือพุทธกับผีครับซึ่งปุริสาทเนี่ยก็น่าจะมีเค้าโครงมาจากที่เดียวกันคำโปรยของพญาปุริสาทนั้นมีอยู่ว่าเป็นหนึ่งในผู้อารักขารักษาคุ้มครองพระบรมสารีริกธาตุเป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์เป็นที่เกรงกลัวแก่ภูตผีปีศาจและคนพาลทั้งหลายโดยตำแหน่งของพญาปุริสาทนั้นกล่าวไว้ดังนี้ครับว่าเป็นหนึ่งในสี่มหาอำมาตย์ที่เรียกว่าอินทกะหรืออินทะของท้าวเวสสุวรรณราชาแห่งยักษ์ปกครองทางทิศเหนือในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาอันนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบุตรและบริวารของท้าวจตุโลกบาลเนี่ยล้วนถูกเรียกว่าอินทะและจตุราชาแบบท้าวเวสสุวรรณท้าวทัตตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักเนี่ยล้วนแต่มีโอรสเก้าสิบเอ็ดคนทุกคนเนี่ยชื่ออินทะหมดครับโดยพญาปุริสาทเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยและคอยดูพฤติกรรมของบริวารต่างๆเหมือนเป็นผู้คุ้มกฎอีกทีเชื่อกันว่าเป็นยักษ์ที่กินผีปีศาจที่ชั่วร้ายที่ละเมิดคำสั่งท้าวเวสสุวรรณเป็นอาหารครับทำให้ฐานะของพญาปุริสาทเป็นที่ยำเกรงของบรรดาภูตผีปีศาจเช่นเดียวกับท้าวเวสสุวรรณครับเครื่องรางของพญาปุริสาทมีอิทธิฤทธิ์ในการขับไล่ภูตผีปีศาจทั้งหลายและประทานพรความร่ำรวยผู้ใดได้บูชาและมีความเจริญในลาภยศเช่นเดียวกับท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นนายป้องกันคุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์ฝันร้ายลางร้ายต่างๆนานานับประการช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคืนด้วยอำนาจของพระรัตนตรัยสรรพคุณอื่นๆที่กล่าวอ้างบอกว่าช่วยกันผีสัมภเวสีลมเพลมพัดช่วยขจัดปัดเป่าปราบปรามผีสางที่ดำรงตนไม่ดีสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านป้องกันคุณไสยมนต์ดำคุณผีคุณคนสิ่งอุบัติจันไรที่ไม่ดีให้ระงับดับลงเพราะปุริสากินคุณไสยมนต์ดำเป็นอาหารสามารถอาราธนาทำเป็นน้ำมนต์ดื่มกินหรือไว้อาบชำระล้างสิ่งไม่ดีไม่เป็นมงคลในบ้านเรือนดียิ่งนักช่วยเรื่องดวงตกดวงไม่ดีทำมาหากินไม่ขึ้นชีวิตติดขัดถูกกลั่นแกล้งถูกการกระทำจากสิ่งที่มองไม่เห็นเจ้าที่แรงเจ้าที่เฮี้ยนผีเฮี้ยนที่ดินต้องอาถรรพ์ชีวิตไม่ประสบความราบรื่นทำอะไรก็มีแต่อุปสรรคจงบูชาเถิดจะเกิดผล ส่วนอีกข้อมูลจากอาจารย์อ๋อบ่อทองได้ให้ข้อมูลว่าพญาปุริสาทเนี่ยน่าจะมาจากผีหัวหลวงในความเชื่อล้านนาครับโดยผีหัวหลวงก็เป็นพญายักษ์ที่กินผีเกเรเป็นที่นับถือของคนเหนือโบราณมากแต่ปัจจุบันสายวิชานี้เนี่ยแทบหายสาบสูญไปแล้วเพราะมีผู้สืบทอดน้อยมากใครที่มียันของพญายักษ์กินผีเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องเกรงกลัวภูตผีปีศาจใดๆครับเหล่าคณาจารย์สมัยก่อนทางล้านนาทั้งในแถบเชียงรุ้งไทยใหญ่พม่าต่างสร้างเป็นรูปเคารพแผ่นยันผ้ายันหินชนวนและเครื่องรางของขลังต่างๆรวมไปถึงการลงอักขระเลขยันโดยจะเป็นการสักใบหน้าของพญาปุริสาทไว้ที่ข้อเท้าทั้งสองข้างโดยหน้าแข้งเหนือข้อเท้าข้างขวาจะสักเป็นใบหน้าของยักษ์ที่มีเขี้ยวงงส่วนหน้าแข้งเหนือข้อเท้าข้างซ้ายจะสักเป็นหน้ามนุษย์และรายล้อมด้วยอักขระเลขยันภาษาล้านนาโบราณซึ่งเป็นสายวิชาที่หาตัวจับได้ยากมากมีอำนาจทำให้ผีกลัวและในขณะเดียวกันช่วย support เรื่องเงินได้ด้วยและเวลาสักเนี่ยก็ต้องสักที่ข้อเท้าหน้าแข้งเพื่อให้ผีหลวงคุ้มครองตอนเดินทางด้วยเหตุที่เป็นสายวิชาของยักษ์จึงค่อนข้างจะมีอาถรรพ์รุนแรงมากครูบาอาจารย์ทางล้านนาจึงพยายามเลี่ยงที่จะต้องเผชิญหน้ากับผีหัวหลวงโดยตรงในที่ต่างๆนั่นคือวันอาทิตย์ผีหัวหลวงเนี่ยอยู่ปลายไม้จึงห้ามแหงนหน้าดูปลายไม้เมื่อยามออกจากบ้านวันจันทร์ผีหัวหลวงอยู่ทางทิศตะวันออกจึงห้ามนั่งหันหน้าไปทางทิศนี้จากเสียทรัพย์จากมีอันตรายในวันอังคารผีหัวหลวงอยู่ทางทิศตะวันตกจึงห้ามเที่ยวหรือหันหน้าไปทางทิศตะวันตกถ้าเล่นการพนันในวันอังคารก็จะโดนกินครับวันพุธผีหัวหลวงอยู่ในอากาศจึงห้ามขึ้นที่สูงจะตกลงมาตายห้ามเที่ยวทวนกระแสลมในวันนี้เพราะจะเกิดความพินาศเป็นเสนียดจันไรแก่ตนครับวันพฤหัสบดีผีหัวหลวงอยู่บนฟ้าจึงห้ามแหงนมองฟ้าเวลาออกจากบ้านจะเป็นเสนียดแก่ตนไปค้าขายก็จะไม่ได้ดั่งใจอับโชควันศุกร์ผีหัวหลวงอยู่ทางทิศใต้จึงห้ามออกจากบ้านทางทิศใต้หรือไปค้าขายเสี่ยงโชคทางทิศนี้ถ้าหันหน้าไปทางทิศใต้ในวันศุกร์ชีวิตก็จะไม่เจริญครับและในวันเสาร์ผีหัวหลวงอยู่ทิศเหนือจึงห้ามไปเที่ยวหรือหันหน้าไปทางทิศนี้เพราะเชื่อว่าจะเป็นทุกข์เสี่ยงโชคลาภก็จะไม่ได้ดั่งใจปรารถนาครับจากที่ว่ามาทั้งหมดนี้ทางปฏิบัติจริงก็คงเป็นไปได้ยากนะฮะเพราะมันเป็นความเชื่อโบราณเท่านั้นแต่เอาเป็นว่าสายวิชาของพญาปุริสาทเอาไว้ไล่ผีไล่คุณไสยมนต์ดำไว้ทำให้ผีกลัวแต่มีข้อห้ามว่าหากสักที่ข้อเท้าทั้งสองแล้วห้ามเตะลูกเตะเมียโดยเด็ดขาดครับเดี๋ยวโดนเมียฟาดด้วยกระตานะครับผมแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยรายชื่อเสนาบดีของท้าวเวสสุวรรณไม่มีปรากฏว่ามีชื่อปุริสาทด้วยแต่ประการใดครับโดยรายชื่อของยักษ์เสนาบดีมหาเสนาบดีในกองทัพของท้าวเวสสุวรรณตามที่ปรากฏในอาตานาติยสูตรหรือว่าผ่านนายักษ์เนี่ยมีเยอะมากและไม่ใช่แค่สี่องค์ด้วยนะครับซึ่งได้แก่อินทะโสมะวรุณะภารทวาชะปชาบดีจันทะกามเศรษฐะกินนุมันดุนิคันดุปนาทะโอปมัญญะเทวสุตะมาตลิจิตเสนะคันทัพพะนโลราชา ชโนสัพพะ สาตาคีระ เหมวตะ ปุณณกะ กรติยะ คุละ ศิวกะ มุจลินทะ เวสามิตะ ยุกันทระ โคปาละ สุปเขทะ หิริ เนติ มันทิยะ ปัญจลจันทะ อาลวกะ ปชุนะ สุมุขะ ทัทิมุขะ มานิจระ กับเสริกะ เห็นไหมครับว่าไม่มีชื่อปุริสะใน list แต่ว่าองค์แรกเนี่ยชื่อว่าอินทะ ซึ่งทางผู้สร้างเนี่ยบอกว่าเป็นอินทกะหรือว่าอินทะของท้าวเวสสุวรรณ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะหมายถึงอินทะองค์นี้ก็ได้นะครับ และถูกกล่าวถึงเป็นองค์แรกด้วย แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยมีการเอามารวมกับตัวนรสิงห์ที่ดูคล้ายสฟิงซ์ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงมีประติมาอยู่สองแบบนะฮะ ซึ่งผมก็เจว่าพญาปุริสาที่เหมือนนรสิงห์เนี่ยก็คือนรสิงห์ในความเชื่อแถบพม่าล้านนาและก็มอญนั่นเองครับ โดยนรสิงห์เรียกตามมอญบาลีว่าแมนุษย์สอยหะหรือว่ามนุษย์สีหะที่แปลว่าสิงห์หน้าคน มีลักษณะเป็นสิงห์มีหัวเป็นคน สวมชฎาหัวแหลมๆนะฮะ เป็นลักษณะทวารบาลเฝ้าประตูครับ เรื่องเล่าตามตำนานก็มีอยู่ว่า เมื่อครั้งที่พระโสณเถระกับพระอุตรมหาเถระ เป็นคณะทูตของพระเจ้าอโศกมหาราช มาเผยแพร่พุทธศาสนาอย่างเมืองสะเทิม หรือสุธรรมวดีในรามันประเทศ เวลานั้นเนี่ยก็มีนางยักษ์อาละวาดจับกินเด็กทารกเป็นอาหารนะฮะ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนมาก พระโสณะกับพระอุตระจึงจำแรงร่างเป็นนรสิงห์ทำให้นางยักษ์หวาดกลัวและหลบหนีหายไปนำความสงบสู่บ้านเมืองในที่สุดครับ พระราชาจึงให้สร้างรูปปั้นนรสิงห์ขึ้นเป็นที่ระลึก ไว้สำหรับป้องกันพยันตราย ไม่ให้นางยักษ์มาซ่าได้อีกจนทุกวันนี้ครับ และน่าสังเกตว่านรสิงห์เนี่ยดูคล้ายกับตัวสฟิงซ์ที่ปกป้องพีระมิดในอียิปต์ โดยมันเนี่ยจะถามคำถามผู้บุกรุก ถ้าตอบ quiz มันไม่ได้ ก็จะกลายเป็นอาหารของมันครับ และก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพระนรสิงห์ที่เป็นอวตารของพระนารายณ์แต่ประการใดครับ แต่ว่าของละครพิภพหิมพานต์เนี่ยคล้ายกับตัวคิเมล่าไปเลยครับ ตามตำราสัตว์หิมพานต์ของสอไพรน้อยกล่าวว่า นรสิงห์เนี่ยอาจจะมาจากตำนานต้นเรื่องมหาวงศ์โดยเล่าว่าครั้งหนึ่งมีพระเจ้าหวังคราช ได้พระธิดาเมืองกลิงคะเป็นมเหสี มีลูกสาวชื่อสุปราช มีพระสิริโฉมงดงามมาก แต่ว่าเป็นนางร่านนะฮะ ชอบมีชู้กับผู้ชายไปเรื่อย อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่นางเดินไปกับพวกพ่อค้า ก็ไปเจอกับราชสีห์กลางป่าเข้า พวกพ่อค้าเนี่ยก็เพ่นแนบสิฮะ แต่ว่านางเนี่ยไม่กลัวราชสีห์ตัวนี้ ราชสีห์เนี่ยตกหลุมรักนาง จึงพานางกลับไปที่ถ้ำแล้วก็เอามาเป็นเมียครับ ในทุกๆวัน มันก็เอาหินยักษ์ปิดปากถ้ำเอาไว้ เวลาออกไปล่าเหยื่อ และเอาอาหารกลับมาให้นางกิน จนกระทั่งทั้งสองเนี่ยมีลูกด้วยกัน เป็นลูกครึ่งของมนุษย์กับราชสีห์โดยร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ว่ามีมือมีเท้าเป็นราชสีห์ครับ นางก็เลยตั้งชื่อลูกชายว่าสีหาพาหุ ลูกสาวชื่อว่าสีหาสิมพลี เมื่อทั้งสองอายุได้สิบหกปีแล้ว จึงซ้อมหนีด้วยการผลักหินออกจากถ้ำและแบกหินยักษ์วันละสองร้อยโยชน์ เมื่อสบโอกาสที่พ่อไม่อยู่แล้ว สิงหพาหุจึงพาแม่และน้องสาวหนีไปอย่างเขตมนุษย์ และถากใบไม้เป็นเสื้อผ้า ระหว่างทางก็เจออำมาตย์ชื่อว่าอนุรเสนาคอยช่วยเหลือและพาเข้าเมือง เมื่อราชสีห์กลับมาที่ถ้ำก็ไม่เจอลูกเมีย มันก็เลยตามไปอย่างเขตมนุษย์ แม้แต่ทหารของพระราชาก็สู้ไม่ได้ พระเจ้าหวังคราชจึงให้เอาทองสามพันกหาปณะไปใส่ที่คอช้าง ใครที่ชนะราชสีห์ตัวนี้เนี่ยก็เอาเงินรางวัลนี้ไปเลย สิงหพาหุจึงอาสาครับและก็ยิงธนูสังหารพ่อตัวเองพร้อมตัดหัวมาถวายพระราชาเมื่อรู้กันว่าเป็นตาหลานเนี่ยสิงหพาหุจึงได้เป็นราชทายาทเมื่อเสด็จตาสวรรคตตำแหน่งพระราชาก็เลยว่างแต่สิงหพาหุไม่รับไว้ยกตำแหน่งให้อนุรเสนาเป็นพระราชาแล้วก็ให้แต่งงานใหม่กับแม่ครองเมืองสุธรรมวดีสืบไปครับส่วนสิงหพาหุกับน้องสาวไปสร้างเมืองใหม่ชื่อว่าสีหปุระในป่าใกล้กับถ้ำของพ่อนั่นเองครับส่วนในตำนานของพระนอนจักรีในสิงห์บุรีเนี่ยก็มีเรื่องเล่าคล้ายกันครับโดยมีตัวเอกเป็นสิงหพาหุเหมือนกันโดยมีเรื่องราวของราชสีห์ลักพาตัวลูกสาวเศรษฐีมาเป็นเมียเหมือนกันครับแต่ต่างกันตรงที่ว่าสิงหพาหุเนี่ยขยันขยอถามแม่ว่าพ่อเป็นใครเมื่อสิงหพาหุรู้ว่าพ่อคือราชสีห์แล้วสีหพาหุก็เลยอับอายมากจึงลอบสังหารบิดาฟันหัวราชสีห์ทิ้งแม่ของสิงหพาหุได้ทราบก็เสียใจมากเพราะว่าลูกเนี่ยทำกรรมหนักแล้วถึงยังไงเนี่ยก็เป็นพ่อของลูกนะฮะนางก็เลยให้ลูกทำศพราชสีห์ผู้เป็นพ่อที่โคกจันทร์จากนั้นทั้งสองก็กลับเมืองมนุษย์ภายหลังสิงหพาหุได้ฟังธรรมจากพระสงฆ์ในพุทธศาสนาเรื่องบาปกรรมของการปิตุฆาตเป็นอนันตริยกรรมนรกสถานเดียวนะฮะพระสงฆ์จึงแนะนำให้สร้างพระพุทธรูปขึ้นเพื่อลดทอนนรกลงบ้างสิงหพาหุจึงสร้างพระนอนจักรีขึ้นเป็นที่ระลึกถึงบิดานั่นเองครับสรุปแล้วน่าจะมีความแตกต่างระหว่างยักษ์กินผีกับนรสิงห์อยู่นะฮะแต่ว่าทั้งสองคล้ายกันตรงที่ว่าเกี่ยวกับการเฝ้าสมบัติขจัดสิ่งชั่วร้ายภูตผีปีศาจและคุณไสยมนต์ดำก็แล้วแต่สายวิชาและความเชื่อกันไปนะครับเรื่องราวของพญาปุริสัตว์และเทพนรสิงห์ก็จบลงตรงนี้ครับท่านผู้ชมที่ไม่ต้องการพลาดคลิปต่อไปก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเอ็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความล่าสุดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ